ความอลังการงานสร้างนี้ต้องยอมพี่จีนเขาจริงๆนะฮะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมืองที่ทางประเทศจีนเนี่ยใช้เงินลงทุนกว่า สองจุดห้า พันล้านหยวนเลยนะ วันนี้เรามาอยู่กันที่อู้หนี่โจวนะฮะ จุดเช็คอินที่เรียกได้ว่าคนไทยส่วนใหญ่อาจจะยังไม่ค่อยรู้จักกัน โดยตั้งอยู่ในเมืองอู้หยวนมณฑลเจียงซี แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่ผสมผสานระหว่างอดีตและปัจจุบันเข้าไว้ด้วยกัน ครอบคลุมพื้นที่กว่า หนึ่งพัน เอเคอร์ ด้วยเงินลงทุนทั้งหมดกว่า สองจุดห้า พันล้านหยวน สิ่งก่อสร้างต่างๆ ที่นี่นั้นจะเป็นสถาปัตยกรรมสไตล์ฮูโจวใหม่ ต้องบอกเลยนะว่าพี่จีนเขาจัดเต็มจริงๆครับ มากันที่ไฮไลท์ของที่นี่นะฮะ แน่นอนว่าจะต้องเป็นช่วงพระอาทิตย์ตกดิน เพราะเราจะได้เห็นการแสดงแสงสีเสียงพลุไฟแบบจัดเต็มสวยงามจนแทบไม่กล้าที่จะกระพริบตา และการล่องเรือชมบรรยากาศโดยรอบบอกเลยนะว่าฟินสุดๆเลยครับ และที่สำคัญนะฮะมุมถ่ายรูปคือเยอะมากๆ เตรียมเมมเตรียมกล้องไว้ให้พร้อมแล้วกันนะฮะเพื่อนๆ อย่าหาว่าไม่เตือนนะ แน่นอนว่าจุดเช็คอินว้าวๆแบบนี้นะฮะมีอยู่ในโปรแกรมทัวร์ประเทศจีนของ Quality Express เราด้วยนะ สนใจเที่ยวเส้นทางไหนทักสอบถามเข้ามาได้เลยครับ